2nat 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 2nat
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง2natกับ 2nat เกมเมอร์และ Game Summoners War เนื่องจากแว่ มีหลายๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆ ได้ขอให้ผมทำคลิปทีมฟาร์มที่ใช้เดมอนแสงกัน ซึ่งผมก็ขอออกตัวก่อนเลยนะครับ เกี่ยวกับทีมฟาร์มเนี่ย ผมจะไม่ค่อยแม่นยำเรื่องค่า status ต่างๆ เท่าไหร่นัก ผมจะเน้นทำผ่านแล้วผมพอใจก็จบกัน เพราะฉะนั้นผมเลยไม่ค่อยอยากทำคลิปพวกทีมฟาร์มให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพราะกลัวว่ามันจะไม่ละเอียดเท่าที่ควร แต่ก็นะ ในเมื่อมีเพื่อนๆอยากดู 2nat ก็จะขัดได้อย่างไร เพราะฉะนั้น ในวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จะแหกปากทำไม ผมก็จะทำคลิปแชร์ทีมฟาร์มของผมก็แล้วกันนะครับ โดยจะพยายามทำให้เพื่อนๆ สามารถดูแล้วเข้าใจได้ง่าย และสามารถนำไปเป็นแนวทางอีกทางหนึ่งก็แล้วกัน ก่อนจะไปรับชม
Okay.
ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอเริ่มจากทีมฟาร์ม dungeon มังกรกันก่อน เพราะว่านอกจากเดมอนแสงแล้ว ทีมนี้จะมีองค์ประกอบที่เป็นมอนหาได้ง่าย คิดว่าเพื่อนๆน่าจะหามาทำตามกันได้ไม่ยากนัก ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลย ก่อนอื่นเราก็จะมาดูหน้าตาทีมที่ผมใช้กัน ก็จะประกอบไปด้วยนักระบำกงจักรไฟ เดมอนแสง อินุไฟ Awaken 2 อินุน้ำ Awaken 2 และตัวสุดท้ายก็คือลาพีชไฟหรือแอสตานั่นเอง โดยหน้าที่ของแต่ละตัวก็คือ 1. นักระบำกงจักรไฟ เราจะเอามาเป็น lead เพิ่มพลังโจมตี 33% และมีหน้าที่ทำให้ศัตรูเกราะแตกหมู่ด้วย skill ที่ 2 และ skill ที่ 1 ก็สามารถทำให้เกราะแตกแบบเดี่ยวได้ด้วย เพื่อที่จะให้ตัวที่ทำ damage ตามมาทำ damage ได้อย่างเต็มที่ 2. เดมอนแสงหรือ lucifer ตัวชูโรงของเรานั่นเองครับ ก็จะมีหน้าที่ทำ damage แบบทั้งหมู่ด้วย skill ที่ 2 และแบบเดี่ยวด้วย skill ที่ 1 ที่สำคัญคือ passive ของมันจะช่วยเร่งเกจสามารถทำให้มอนทีมเรานั้นน็อกรอบของ AI ได้ 3. อินุไฟ Awaken 2 จะมีหน้าที่ทำ damage เช่นกัน และสามารถลากเพื่อนในทีมไปตีเพื่อเพิ่ม damage และเป็นการลด cooldown skill ของมอนในทีมเราด้วย 4. อินุน้ำ Awaken 2 หน้าที่ก็จะคล้ายๆกับอินุไฟครับ แต่ damage อาจจะน้อยกว่า แต่มันแลกกับการดึงเพื่อนในทีมออกไปตีได้เยอะกว่าอินุไฟ 1 ตัว แต่มีเงื่อนไขว่าค่า def ของอินุน้ำต้องทำถึงตามที่กำหนดนะครับ 5 ตัวสุดท้ายคือลาพีชไฟหรือแอสตาตัวนี้จะเป็นตัว damage ปิดท้ายด้วย skill ที่ 2 ที่ตีหลายฮิต และด้วย passive ของมันคือ ถ้าศัตรูเลือดเยอะก็จะยิ่งทำให้มันตีแรง แถมท่าหนึ่งเป็นการตีหมู่ก็จะมีประโยชน์เมื่อพวกอินุลากมอนตัวนี้ออกไปตีด้วย ต่อไปสิ่งที่สำคัญคือการเรียง speed การออกลำดับของ monster ซึ่งผมก็ได้เรียงไว้แล้วครับตามตำแหน่งที่เห็นนี้เลย โดยนักระบำกงจักรไฟจะออกเป็นตัวแรก เดม่อนแสงจะออกเป็นตัวที่ 2 อีนุไฟออกตัวที่ 3 อีนุน้ำออกตัวที่ 4 และปิดท้ายด้วยราพีชไฟเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่อง rune และ artifact ที่ใส่กัน ซึ่งตรงนี้จะไม่ตายตัวนะครับ อาจจะใส่ rune ไม่เหมือนผมก็ได้ เพราะในแต่ละ ID คุณภาพของ rune หรือ artifact มันจะไม่เท่ากัน เพื่อนๆก็สามารถดูเป็นแนวทาง แล้วทำค่า status ให้มันใกล้เคียงกันก็ได้ครับ โดยทุกตัวควรจะทำให้ damage แรงๆนะครับ ใครที่มี rune ต่อสู้ดีๆ ยิ่งจะทำให้ทีมฟาร์มนั้นทำได้ง่ายขึ้นนะครับ และที่สำคัญก็คือ นักระบำกงจักรไฟควรจะมีแม่นติดสักหน่อย อย่างน้อยก็สัก 40 ขึ้นไปนะครับ อีนุน้ำก็ควรจะมีค่า def ให้เกินประมาณน่าจะประมาณ 2,380 นะครับ อย่างต่ำในกรณีที่ ID อัพเสาเต็มทั้งหมดแล้วนะ ที่เหลือก็ใส่เป็น damage เท่าที่จะทำได้เลยครับ และเลือดก็ควรมีบวกหลังเยอะสักนิดนึงเพื่อ damage เราไม่ถึง โดนมังกรเป่าสวนมาจะได้ไม่ตายกัน ยังไงเพื่อนๆก็ลอง cap ภาพจากตัวอย่าง ID ผมไปก็ได้นะครับ แต่ของผมบาง rune หรือ artifact ก็จะไม่ได้ดีนะครับ เพราะว่าผมทำไว้นานแล้ว พอมันผ่านผมก็ไม่ได้มาอัปเกรดหรือแก้อะไรมันเท่าไหร่นัก เพื่อนๆก็สามารถทำได้ดีกว่านี้นะครับ ส่วนเดมอนแสงก็ไม่จำเป็นต้องใส่ rune วิวนะ ที่ผมใส่ไว้ก็เพราะว่าผมใช้ใน content อื่นๆด้วย โดยทีมนี้ก็จะทำเวลาเฉลี่ยต่อรอบประมาณ 30 วินาทีกว่าๆ และเวลาที่เร็วที่สุดที่เคยทำได้ของผมก็จะประมาณ 21 วิ แต่ถ้า rune ดีๆ ผมคิดว่ามันน่าจะทำได้เร็วกว่านี้อีกนะครับ แต่แค่นี้ผมก็โอเคแล้ว เพราะว่าสายฟรีอย่างเราฟาร์มเร็วไปเพชรหมดไวเดี๋ยวไม่มีอะไรทำ อ๋อ แล้วก็ทีมนี้ของผมเองไม่ได้ผ่าน 100% นะครับ มันก็มี fail บ้าง แต่ก็นานๆจะเกิดขึ้นที คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่มีเดมอนแสง หรืออยากหา ID เดมอนแสงมาเล่นได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีข้อแนะนำอะไรเกี่ยวกับทีมนี้เพิ่มเติม ก็สามารถบอกผมกับเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกัน ก็ขอขอบคุณทุกๆการรับชม ทุกคอมเมนต์ และก็ทุกการกดไลค์การติดตามเลยนะครับ มันเป็นกำลังใจให้ผมอย่างดีเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ